knight-x น่าเล่นไหม มาดูกัน
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิทคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT นะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้เอาเกมหนึ่งมาแนะนำให้รู้จักครับ ชื่อว่า knight-x ก็อันนี้เอามาแนะนำให้รู้จักก่อนนะครับผมเพราะว่า เอ่อหลาย ๆ เกมที่ผมมาเอามาให้รู้จักอะต้องบอกว่าเหมือนหลาย ๆ คนก็มีเสียงแตกนะ เอ้ย ดีไม่ดีดีไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโปรดพิจารณาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมมามาดูกันดีกว่าว่า knight-x มีอะไรน่าสนใจ ผมบอกแล้วครับเกมเหล่านี้ถ้าอยู่ได้ต้องขายไอเดียเท่านั้น มาดูไอเดียของเขาดีกว่าครับผม ไอเดียของเกมนี้เป็นยังไงวะ เขาบอกว่ามันเป็นเกมเอ่อ แอคชั่นที่รวดเร็วมากครับผมเขาบอกว่าเราจะเป็นฮีโร่นี่ทุกคนน่าจะเห็นฮีโร่นะฮีโร่นี่คือฝั่งเรานะครับผมฝั่งเราเป็นฮีโร่นะครับผมแล้วก็เข้าไปโจมตีกับเหล่าสัตว์ประหลาด ฆ่าสัตว์ประหลาดทั้งหมด แล้วก็ใช้ ไอเทมของเราไปเรื่อยๆครับผมเพื่อจะ จ้างเออเรียกว่าจ้างนะครับ จ้างฮีโร่ขึ้นมาเพิ่มอีกเพิ่มอีก แล้วก็ สามารถขายหรืออัปเกรดตัวละครของคุณได้ อืมประมาณนี้นะครับ ผมพูดง่ายๆก็คือการทำทัพตัวเองให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยโอเค เข้าใจได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านตรงนี้นิดนึงนะครับผมอย่างที่บอกว่าเราจะไปพร้อมๆกันนะ เขาบอกว่าเกมนี้จะเป็นการสัมผัสประสบการณ์การเล่นเกมบล็อกเชนอย่างแท้จริง แต่มึงดูภาพดิ <laughs> อย่าโกรธผมนะเว้ยแต่แบบโอ้ยประสบการณ์เล่นเกมบล็อกเชนอย่างเงี้ยแท้จริงเลยครับ บอกว่ารวมศักยภาพปฏิวัติเลยนะปฏิวัติบล็อกเชนเหมือนเกมก่อนหน้านี้เลยครับ คือปฏิวัติแตกต่างโดยสิ้นเชิง เอาแล้วเขาบอกว่าเป็นเกมที่อยู่ในแอปพลิเคชัน แล้วก็จะเกิดขึ้นบน Smart เอ่อ Binance Smart Chain นะครับผมก็โอเค ถือว่าเป็น chain ที่เราค่อนข้างคุ้นเคยครับ ก็ไม่ติดอะไร โดยไม่มีเซิร์ฟเวอร์เข้ามาเกี่ยวข้องครับผมเหมือนเกมผมจำชื่อเกมไม่ได้ละไอชามนายอะไรสักอย่างอ่ะเออ ก็คืออ่ะ run บน บล็อกเชนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พูดง่ายคือไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลย ไม่ต้องมารอ เอ็ม เอ เหมือนตอนที่เรารดน้ำต้นไม้ใน <laughs> Plants versus Undead เลยไม่มีเลยไม่มีเซิร์ฟเวอร์เลย เอาละสิ น่าสนใจนะตรงนี้ เพราะว่าคราวนี้ก็ไม่มีปิด เอ็ม โอ เอ็ม เอ อะไรใช่ปะล่ะ เพราะว่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์แล้ว ก็คือ run บนบล็อกเชนล้วนๆ โอเค ก็วิธีการเล่นครับ ก็ทำให้คุณมีกลยุทธ์ที่สมบูรณ์นะครับ ก็เรื่องปกตินะ เวลาเล่นเกมก็คุณจะสร้างกลยุทธ์ยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง สามครับเล่นอย่างฉลาดแล้วก็สร้างรายได้ได้ เขาบอกว่าทุกการกระทำ ทุกการกระทำเลยนะครับผมของคุณในเกมคือการทำธุรกรรมบน Binance Smart Chain อ่าสามารถที่แบบว่ามูลค่าไอเทมอาวุธต่างๆ ตัวละครของคุณ แล้วก็ซื้อขายสินค้าต่างๆนานาทำได้อย่างปลอดภัยด้วยเงินสกุลของเขาของเขานั่นแหละครับ บน Binance Smart Chain เอาละข้อสามบอกอะไรคุณได้ ข้อสามมันจะบอกว่าทุกครั้งที่คุณเคลื่อนไหวคุณเสียค่าแก๊สจบ แม่งนะ อันนี้มันพูดอย่างนี้นะเว้ย อันนี้มันพูดอย่างนี้นะเว้ย อ่ะก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ไม่ผิดนะ ไม่ผิดนะ เพราะว่ามันจะมีมุมมองอะไรต่างๆนานาผมมองว่าเฮ้ยเกมมันก็มีไอเดียของมันอะที่แบบว่าเป็นไม่มีเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองอยู่ตรงกลางเลย อยู่จริงๆจังๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมาดูกันต่อครับผม เขาบอกว่าสามารถรับประโยชน์จากเกมนี้ได้อย่างแท้ true ด้วยการผ่านภารกิจนำ quest อะพูดง่ายแล้วก็พลังการขุดของโซเชียลก็มองแล้วก็คงจะมีการทำเอ่อเหมืองด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ที่รู้คือเราจะได้โทเค็นในเกมนี้ใช้โทเค็นที่ชื่อว่า เค เอ็น เอ็กซ์ เอาละยังไม่รู้ราคาอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเอาละครับเราไปดูกันก่อนครับความน่าเชื่อถืออะไรยังไงขนาดไหนวะโอ้เดี๋ยวนี้เกมออกเยอะมากเพราะฉะนั้นน่าเชื่อถือแค่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวดูกันอ่ะมันมีในส่วนของ audit นะครับผมเปิดไปแล้วคือผมต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับเรามาดูในส่วนที่เขา audit แล้วดีไม่ดีพูดง่ายๆว่าหลายๆจุดนะครับเรียกว่าอ่ะโค้ดอย่างเงี้ยผ่านอะไรเงี้ยอ่ะ message call อ่ะผ่านคำหยาบตีโง่คำหยาบอะไรเงี้ยต่างๆนานาผ่าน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 นะครับอันนี้คือ audit ของเขานะ audit ของเว็บเว็บหนึ่งเว็บนี้ก็น่าเชื่อถืออยู่เรื่อง audit เนี่ยผ่าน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 หมดเลยผ่านหมดเลยผ่าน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 ไปก่อนผ่านไปก่อนมีอันนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้นะครับยังไม่ผ่านนะครับผมไม่ผ่านนะครับผมก็ก็ตามไปดูกันอีกทีนึงแต่มองแล้วก็โอเคถือว่าโอเคในระดับที่ที่โอเคอะที่โอเคระดับหนึ่งแต่คำถามก็จะเกิดตามมาว่าเฮ้ยเนี่ยมี audit แล้ว audit เขาตรวจสอบแล้วโหผ่านเยอะขนาดนี้แสดงว่าเกมนี้ปลอดภัยใช่หรือไม่ไม่ครับไม่สามารถบอกอะไรแบบนั้นได้ครับผมแค่ปลอดภัยในระดับหนึ่งอนาคตอาจจะยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับเล่นไม่ว่าจะเกมใดก็ตามนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณเอาด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ตัวเกมนะครับลองเข้าไปดูใน YouTube ได้นะพิมพ์เลย nine x dot com นะครับผมก็ดูได้นะครับนี่แล้วก็มีในส่วนของเอ่อ roadmap เรามาดู roadmap เกมนี้กันดีกว่ามาก็ต้องบอกว่าอยู่เฟสหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็ผมได้ยินข่าวมาคร่าวๆนะครับบอกว่าอาจจะเปิดเปิดในเฟสหนึ่งนะครับผมให้เราได้ลองเล่นกันนะครับผมอาจจะมีในส่วนของเอ่อเขาเรียกอะไรเดียน่าจะซื้อน่าจะซื้อตัวละครได้แล้วนะครับผมอาจจะนะอาจจะนะวันที่ยี่สิบเดือนเก้านี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับมาดูก่อนครับตอนนี้เฟสหนึ่งมาถึงไหนแล้วตอนนี้ก็ร้านโซเชียลมีเดียมีเว็บไซต์แล้ว audit มาตรวจแล้วก็มี influencer marketing อย่างอย่างเขาปะแต่เขาไม่ได้โฆษณานะ <laughs> หมายถึงว่าเขาก็ไม่ได้ตังโฆษณานะ <laughs> เออเอาตังมาให้ด้วยเดี๋ยวจะได้จะได้ได้ตังค์หน่อยเพราะว่า graphic design ทำออกมาแล้วนะครับผมโหสวยมากอืม แล้วก็ Marketing นะครับ แล้วก็มี Pre-sale นั่นแหละครับ ตรงเนี้ยแสดงว่าเฟสหนึ่งจะมีการ Pre-sale ในส่วนของผมว่านะน่าจะเป็นเอ่อฮีโร่ฮีโร่น่าจะมีการขายฮีโร่แล้วก็จะทำการ แอล พี Ad ในเอ่อ Pancake Swap นะครับผม แล้วก็จะมี Launch Market Place Night อ่าชัดเจนมาก อันนี้ อันนี้กับอันนี้มันเชื่อมกันอยู่แล้ว ก็คือคุณขายขายเสร็จปุ๊บ คุณก็สามารถเอาตัวละครมาขายต่อได้ใน Marketplace ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมี coin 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 อี ซี เค โอ อยู่แล้วก็ coin ใน Market Cap อ่าก็จะมี coin ขึ้นมา แล้วก็จะมี Partnership ครับผมในส่วนของเฟสหนึ่งก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไป ในส่วนที่ สอง ครับจะมีเพิ่มละเพิ่มระบบละจะมีฟาร์มครับผมเพิ่มตัวละครให้มันมากขึ้น อัปเกรดเกมเซิร์ฟเวอร์ไหนมึงบอกว่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์เกมไง <laughs> กูงงมากเลย อ่ะแล้วก็มีการ burn เหรียญ เค เอ็น เอ็กซ์ นะครับผม แล้วก็จะมีในรูปแบบของ Mobile Application แล้ว โอ้ยดี ต่อไปจะเป็น Influencer Marketing นะครับ ก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันต้องมี Influencer เรื่องปกติ ขอให้โฆษณาเข้านะ ขณะนี้แล้วโฆษณาต้องเข้าบ้างแหละ ไม่มีโฆษณาเข้ามาเป็นเดือนละ <laughs> ครับ แล้วก็มีgraphic design ตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน ซี อี เอ็กซ์ Listing ผมไม่รู้นะครับว่าคืออะไร แล้วก็จะเพิ่มทีมในการทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะโอเค แต่อย่างที่บอกครับทั้งเฟสหนึ่งเฟสสองและเฟสสามที่ทุกคนเห็นตรงนี้เขายังไม่ได้บอกเลย ว่าจะมาเมื่อไหร่ แค่ผมได้ยินข่าวมาคร่าวๆว่าวันที่ ยี่สิบ จะเปิดเฟสหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าถึงไหน แต่ได้ยินมาคร่าวๆ จริงเปล่าไม่รู้ อันที่ สาม ครับก็จะมีgraphic design monster เพิ่ม design monster แล้ว อืม แล้วก็เป็น global marketing นะครับผมเป็น อ่ะ run ในเอ่อโทรศัพท์ของ Apple แล้ว แล้วก็มี Influencer เหมือนกัน Add more monster burn เหรียญ เค เอ็น เอ็กซ์ token นะครับผม แล้วก็เพิ่มต่างๆ นานาว่ากันไป โอเค ถามว่ามีความละเอียดไหมถ้าเทียบกับเกมอื่นๆ ที่ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังต้องพูดตรงๆนะ ความละเอียดน้อยกว่าเกมอื่นๆ อีก ที่ผมเคยเล่าๆไม่ว่าจะเป็นเออ Element Monster ใช่ป่ะครับผมเออ Monster War Monster War เขาก็บอกว่าเอ้ยอาจจะเป็นเกมที่แบบเฮ้ยน่ากลัวอยู่อะไรก็แล้วแต่นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หมดอะเพราะฉะนั้นโปรดระมัดระวังในการเล่นเกมพวกนี้ด้วยนะครับ โอเค และอย่างของผมอะผมเห็นเกมเนี้ยออกแบบมาตอนแรกอะถามว่าสวยไหมชอบนะที่จริงอะผมเห็นแล้วที่ผมมาพูดเนี่ยพอดีผมเปิดเจอเกมนี้แล้วผมค่อนข้างชอบนะชอบอะเออดูน่ารักอะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงเออ ชอบแต่พอผมซูมนะ close up เข้าไปใกล้ๆนะอ่ะเดี๋ยวอย่างสมมติ ผม close up เข้าไปใกล้ๆใช่ป่ะแบบนะแป๊บนะแป๊บนะอ่ะเนี่ย ดูดิ คือแบบยังขอบยังเก็บไม่ครบไม่อะไรเลย ก็เลยรู้สึกแบบว่าโหดูแบบ อืม จริงจังไหมประมาณนี้ความรู้สึกผมคือเออจริงจังไหมวะไม่รู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกมนี้มันออกแล้วหรืออะไรยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าที่ผมได้ยินมามันมีเรื่องราวของเหรียญด้วย เหรียญที่นี่ราคาค่อนข้างถูกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าการใช้เหรียญพวกนี้ซื้อตัวละครพวกนี้มันจะต้องเสียเงินอะไรยังไงกี่บาท ซึ่งถ้าถูกอะผมไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็น การโกงหรือเปล่าเข้าไปเข้าใจใช่ไหมคือถ้ามันราคาถูกมากราคาสักสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยผมไม่ได้ซีเรียสผมก็จะซื้อมาเก็บแล้วก็เป็น เอ็น เอฟ ที ตัวเองเอาเข้าในส่วนของเอ่อกระเป๋า MetaMask ก็เก็บไว้สวยๆก็โอเคแต่ว่าถ้าหากว่ามันมันไม่โกงเออโอเคผมก็ยังมีซื้อในช่วงแรกๆก็ประมาณนี้ในอันนี้มุมผมนะมุมผมก็แล้วแต่มุมคนนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของ knight-x ก็น่าเล่นไหม อ่า ผมให้ ผมให้ห้าคะแนนห้าคะแนนเต็มร้อย <laughs> บางทีผมก็ให้น้อยไปนะอ่าผมให้สักห้าคะแนนเต็มสิบครับครึ่งครึ่งกลางๆเพราะว่าด้วยความที่ คาดหวังคาดหวังว่าจะมีอะไรที่มันไปได้ไกลกว่านี้ยังมีให้อีกห้าคะแนนคือผมให้คาดหวังว่าไกลกว่านี้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา character ที่มันสวยกว่านี้มีการพัฒนาระบบให้มันมากกว่านี้เฟสหนึ่งออกมาช้าพอสมควรเฟสสองเพิ่มนิดเดียวเฟสสามเพิ่มนิดเดียวแล้วก็ยังไม่รู้เลยจะเพิ่มอะไรต่อก็เลยให้ห้าคะแนนเพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปครับผมประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ